เปิดใช้กัญชารักษาโรค โรงพยาบาลในจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำร่องพร้อมจ่ายยาแผนไทย มีกัญชาเป็นส่วนผสม นายแพทย์มรุต จิระเศรษฐศิริ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก กล่าวว่า กัญชาตามพรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อนุญาตเฉพาะกัญชานำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ประกาศใช้จำนวน สิบหก ตำรา กรมแพทย์แผนไทยจะดำเนินการผลิตจำนวน ห้า ตำรา ประกอบด้วย ยาทำลายพระสุเมรุ บรรเทาอาการแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อแขน ขาอ่อนแรง และอาการชาในผู้ป่วยอัมพฤกษ์ อัมพาต ยาทับยาที่คุณ แก้จุกเสียดท้องแข็ง เป็นเทาดาน อาการอัมพฤกษ์ เสียงแหบแห้ง ปวดเมื่อยตามร่างกาย นอนไม่หลับยาสุขไสยาสน์ช่วยให้นอนหลับเจริญอาหาร ยาไฟอาวุธ แก้ลมจุกเสียด ปวดมวนท้อง ยาแก้สันฆาตก่อนแห้ง บรรเทาอาการท้องผูก ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขับลม ณัฐพงษ์ ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน